สิ้นปีรวยแน่ สี่ราศี เงินก้อนใหญ่มาเยือน เดินทางแล้วเฮง ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนหนุนนำ หนึ่ง ชาวราศีพิจิก บอกเลยว่าปีหน้าดวงฟ้าเปิดเป็นปีที่ดี การค้าการขายมีโอกาสประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะสินค้าออนไลน์จะสามารถขายได้ดี ยอดขายเปี้ยง ชีวิตของคุณจะลงตัวมากยิ่งขึ้น หากใครต้องการทำอะไรใหม่ๆ ต้องรีบลงมือทำ ช่วงนี้ดวงปังสุดๆ สอง สำหรับท่านที่เกิดในราศีธนู ดวงการงานคุณจะประสบความสำเร็จ เริ่มเป็นรุ่งเป็นล่าง อาจจะได้รับตำแหน่งใหม่ ได้โชว์ฝีมือที่ทำให้คุณเกิดความก้าวหน้า และมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แถมการเงินก็เป็นโอกาสดีๆ ที่คุณจะได้กอบโกยผลประโยชน์เข้ามา เป็นช่วงดวงเปิดทรัพย์รับโชค รุ้นรับโชคลาภแบบจัดหนักจัดเต็มอีกด้วย สอง ชาวราศีกุม ราศีกุม ดวงการงานเกิดความก้าวหน้า เป็นดวงเปิดทรัพย์รับโชค ช่วงนี้ความขยันของคุณจะยิ่งทำให้คุณร่ำรวยมหาศาล จะมีช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ส่วนการเงิน สถานการณ์ราบรื่น ไม่ติดขัด แม้เผชิญกับความยากลำบาก ในเรื่องของเงินเงินทองทอง ก็จะมีคนเข้ามาเกื้อกูล และให้ความช่วยเหลือ ทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีแต่ความสุขความเจริญ สี่ สำหรับท่านที่เกิดในราศีกัน ดวงการงานของคุณนั้นจะได้ริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้มีโอกาสในการเปิดธุรกิจ อะไรก็ตามจะดูเข้าที่เข้าทางและดูดีไปหมด ส่วนการเงิน เงินมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น เป็นช่วงที่ต้องกอบโกยทรัพย์ มีโอกาสลุ้นรับเงินแสนเงินล้านจากพรสวรรค์ของตัวเอง โชครับรอยก็โดดเด่น จะมีมาเยือนอย่างไม่ขาดสาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ